สวัสดีค่ะ ลิซ่า BLACKPINK เข้าร่วมงานการกุศลที่ดิสนีย์แลนด์ เดินเคียงข้างสตรีหมายเลข 1 ฝรั่งเศส เรียกได้ว่าปังไม่แผ่วจริงๆค่ะสำหรับลิซ่า BLACKPINK ที่ยังคงขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องทุกๆความเคลื่อนไหว ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2024 ลิซ่า BLACKPINK ถูกพบเห็นที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสเพื่อสนับสนุนโครงการอันสูงส่งของ Operation Present โดยเธอเข้าร่วมงานการกุศลร่วมกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสบริจิต มาครอง สื่อแดนน้ำหอมรายงานว่าบริจิต มาครองสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสภรรยาประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครอง ได้เดินทางเยือนสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ประเทศฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการกุศล โดยมีลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เดินเคียงข้างตลอดงาน ทันทีที่วิดีโอและรูปถ่ายของลิซ่า BLACKPINK ที่เข้าร่วมงานการกุศลแพร่สะพัดบนโซเชียลมีเดีย แฟนๆ ต่างก็ดีใจ แสดงความคิดเห็นกันมากมาย ที่ได้เห็นเธอเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ขณะเดียวกันลิซ่ายังถูกพบว่ากำลังเพลิดเพลินกับการแสดงที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสกับนาตาชา และแฟนๆ ยังสังเกตเห็นว่าไอดอลคนนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสและเพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมของเธอเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะคะหลายๆคนยังคาดว่าเธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่เข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ตที่มีกำหนดจัดขึ้นที่เลอเซนิสอารีนากรุงปารีสในวันที่ 15 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ อย่างไรก็มารอลุ้นอัปเดตกันอีกทีค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ชมกันเช่นเคยนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ